คุณสนใจไหมอ่ะ
ได้นะ
หมายถึงว่าได้ใจ
เป็นพี่น้องก็ได้เป็นป๊าป๊าได้ไหมที่เราส่งไปที่เราถามคุณว่านี่ตัวอะไร
อ๋อไอ้นี่เหรอเดอะฮัก
อือหือ
อะไรเหรอ
คืออะไร
เดอะฮักไง
ไม่ใช่ ตัวเขียวเขียวฮ้องว่าเดอะฮักตัวหน้าฮักขอเป็นตี้ฮักได้ก่อน บอกแล้วหนูอยากมีป๊าป๊าไม่ได้บอกว่าอยากจะทำลูกเลยพี่มังกร
ไม่ไอ้คำว่าทำลูกเราลั่นเราลั่นนะเราลั่นนะเราลั่นนะ
พี่
ไม่คุณอยากให้ผมเป็นเป็นป๊าป๊าแล้วคุณเป็นหม่าม้าไหมอะไรนะที่คุณบอกผมเหรอ
นี่โกะนี่นะ
ใช่
หนึ่งนะแป๊บนึงนะ
ไอ้เฮียเฉินเมื่อกี้นัวไม่ได้หวัดดีนะครับสวัสดีครับเฮียเฉิน
สวัสดีครับชายผู้ว่ากับไฟ
เพิงบื้อ
เล่าเลยบื้อ
สวัสดีครับพี่เฉิน
สวัสดีครับแทม่วงสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะเฮียเฉิน
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเฮียเฉิน
เขาลืม
มึงหุบปากสิไอ้สัตว์หลง
เขาลืมชื่อผมไปแล้วพี่หลงเชี่ยเขาเรียกผมแทม่วง
เฮ้ยได้ข่าวที่ตีกันเดือดเลยเหรอวะ
ไม่เดือดเลยตีกับเด็กไอ้เหี้ย
เยโด
ดูดูไว้เก่ามีตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นเดือดเลย
ใช่เหรอไม่ตีกับที่คิดเหรอ
ไอ้ตีกับไอดีเดือดกว่าเยอะ
จริงอันนี้จริงแทมินไว้บอกจะอุ้มน้องกูไม่เห็นอุ้มเลย
โอ้โหมึงก็เปิดก่อนเลยก็โชว์ไปดิโชว์ให้ดูเลยดิ
ไอ้เหี้ยก็มันพูดแล้วอ่ะ
ใช่เหรอพูดว่าอะไร
สิบเจ็ดนะ
ใช่ค่ะ
พูดว่า
มันจะอุ้ม
ใช่เหรอ
ตอนแรกมันอ่ะจะมาสัญญาตายแลกสัญญาตายกับไอ้แทมินไอ้ไอ้บังอ่ะ
เออกูมันเล่ากูฟังอยู่คร่าว
ๆเวทีอาร์ดีเดือดกว่านี้อีก
ๆเย็ดโด
อยากถามพวกมันอ่ะมันเป็นปอลิโอหรือเปล่าวะนั่งอยู่บนรถอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ้าวมันไม่ลงมาตีกับพวกมึงเหรอ
ไม่ลงลงนั่นน่ะตอนเก็บรถไฟดับนู่นน่ะ
อะไรวะอ้าวทำไมมันไม่ตีกับพวกมึงวะกูงง
ไม่รู้
มันก็แค้นพวกมึงอยู่ไม่ใช่เหรอเห็นวันนั้นยังด่ากันอยู่
ไม่รู้มันขาดคนอย่างมึงมั่งขาดคนนำมั่ง
ไม่เกี่ยวหรอกเออไม่เกี่ยวหรอกเฮ้ยไอสัตว์พ่อมึงอะต้องเกี่ยวแล้วแหละเชี่ย
ไอ้บื้อ
เออได้เพื่อนไปไหนครับล่าเหรอ
ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอะ
เฮ้ยแล้วมึงใช้สนับแล้วเหรอเอาแล้วเบอร์เบอร์เหรอคุณอ้าวไปไหนแล้ววะ
จำนวนคนแล้วก็
โตก็ไม่มี
อุ้ย
ขายยาได้มาก
อันนี้
ใช่
แฟน
นี่เดี๋ยวว่าจะตีออก
แฟนเฮียเฉินเหรอ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
อ๋อพี่เฉินนี่ซ้อเหรอ
ฮะ
ไม่ไม่ก็คุย
คบกันแล้วเหรอ
คุยกันอยู่
อ๋อคุยคุยกัน
รอเขาขอคบอยู่นะ
ใจเย็นนะไม่
พี่มีรักดีก็ดีใจด้วยอย่าไปทิ้งเขาอ่ะ
ฟังพี่ไว้นะเว้ยแทบิน
แล้วเอาเขามาเป็นน้องไม่เอาไม่เอานั่นไม่เอานะลุง
ตายจะดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดสิไม่ต้องพูดเราอ่ะไม่ต้องพูด
ก็แบบแบบเอาเขามาเป็นน้องมาน้องน้องสาวอยู่ในแก๊งเดียวกันอย่างเงี้ยลุง
ไม่ช่วยแล้วทำให้
ไม่เอา
แย่รีบ
ไม่เอาจีบแล้วได้ลูกนะ
เฮ้ยแดมินนี่ใครดูแซ่ด้วยพูดกับใครดูแซ่ด้วยน้อง นี่ใคร
เข้าใจพี่ชายพี่เตียนอยู่แล้วเรื่องพวกนี้ได้อยู่แล้วยังไงก็ได้แต่พี่จะทิ้งเขาเหมือนคนเก่าหรือเปล่าดีกว่า
เอ้าไอ้เฮียนี่ ไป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 ไหนก็ไปไปไปซับไปมึงอะไป กูเข้าใจว่าทำไมไอ้บางอยากอยากตีมึงเนี่ยกูรู้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมนี่ไม่เคยกวนตีนพี่บางเลย
เฮ้ยขอบคุณโรดินนะครับขอบคุณนะครับ
คนลบยิ่งกว่าแบบ
ขอบคุณขอบคุณโรดินมากๆจริงขอบคุณมากครับน้องชายขอบคุณมากที่มา support กันขอบคุณสำหรับสิ่งดีๆที่มอบให้เสมอมาขอบคุณจริงๆครับน้องชายอยู่ด้วยกันไปนานๆ thank you เว้ยโรดิน
เฮียเฉิน
จ้าจ้า
เห็นแก๊งอลิสหรือเปล่ามีลูกสองคนแล้วก็พ่อมีแม่ครบเลยครอบครัว
ครอบครัวสุขสันต์เหรอ
ใช่แต่ว่าอลิสกับเฮียหลงไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว
อ้าว
เบรกแล้ว
เป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้อง
ไม่แต่หมายถึงอยู่กันครบไงพ่อแม่ลูก
คนอยู่ดีเป็นแฟนกันจะเป็นพี่น้องกันได้ยังไง
ได้ ถ้าคนใจกว้างพอ
คุณสนใจไหมอะ
ได้นะ
หมายถึงว่าได้ใจ
เป็นพี่น้องก็ได้เป็นป๊าป๊าได้ไหม อยากมีพ่อ
ทะลึ่งทะลึ่ง
เอ้า
เฮ้ daddy
เดี๋ยว dad เข้าหัวไปเลยไปเลย
ป๊าป๊า
ไปคุณไปไปตู้กับผมก่อนเรียกเปลี่ยนเป็นเรียกที่รักดีกว่าจ้ะ
ป๊าป๊าขา
เป็นเรียกที่รักดีกว่าจ้ะ เจอกันเด้อ ครับฝากบอยหลงด้วยมีอะไรโทรมา
คุณสรุปว่าคุณคิดได้คุณคิดคำตอบได้ยังที่เราส่งไปที่เราถามคุณว่านี่ตัวอะไร
อ๋อไอ้นี่เหรอ The Hulk
อือหือ
อะไรเหรอ
คืออะไร
The Hulk ไง
ไม่ใช่ ตัวเขียวเขียวฮ้องว่า The Hulk ตัวหน้าฮักขอเป็นตี้ฮักได้ก่อน อย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงียบดิ โอ้จบและลงเลยไปส่งแลนด์มาร์กเลยถ้าเงียบขนาดนี้ <laughs> จบและ ขาขำ มันไม่ใช่มุกนะแต่แบบมัน จบแล้วไม่เล่นแล้วต่อไปนี้จะไม่เล่น
อ้าวอะไรก็เล่นได้กำลังแปลอยู่ไม่ผมกำลังแปลอยู่ไงคุณ
ก็วันนั้นคุณยังเล่นภาษาอะไรกับเราเลยภาษาเหนือผสมใต้อะไรมั่วไปหมด เข้าใจไหมว่าบอกว่าตัวเขียวๆอะเรียกว่า The Hulk แต่ว่าคุณน่ารักอะเรียกที่รักได้ไหม
ได้จ้า อ๋ออันนี้คือไม่ได้มุกแต่ว่าบอกใช่ไหม อันนี้คือมุกหรือบอก มาถามก่อน
มุก
อ่ะให้จะตอบทีทีมุกหรือบอกดีๆ
มุกมุก
ดีๆเร็วๆมุกหรือบอกเร็ว เอาเร็วมุกหรือบอกเอาดีๆมุกหรือบอกเอาดีๆเอาถ้าบอกว่าเป็นมุกอ่ะผมก็จะไม่คิดอะไรแต่ถ้าเกิดบอกเนี่ยมันต้องคิดไงอ่ะสรุปมุกหรือบอกอ่ะถามอีกที
ฮะ ก็บอกมั้ง
<laughs> นี่ก็บอกบังด้วยนะ ไม่ต้องมาทำเป็นเขินเลย นี่คิดนานไหมเนี่ย
ฮะ
คิดนานไหมเนี่ยฮะ
หลายวันอยู่
โอ้โห นี่คือแบบว่ารวบรวมความกล้ามาเลยใช่ปะ
ฮะ
รวบรวมความกล้ามาเลยใช่ไหมอันนี้
อืม คือแบบกิบเลยจบแล้ว
ไม่กีบ ผมกำลังอึ้งอยู่ไม่ผมกำลังอึ้งอยู่ก็ปกติคุณไม่ค่อยได้เล่นมุกอะไรพวกนี้ไงผมก็ตกใจเว้ย
อ๋อ
คุณมีมุกแบบนี้ด้วยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย กำลังอึ้งอยู่กำลังอึ้งอยู่
อ๋อกำลังอึ้งโอเค
โอ้ยโอ้ย เกือบแล้ว ไล่เก็บขับได้เลยจ้ะรถมันซิ่ง
รัดหรือยังโอ้ยรัดแล้ว
มับ
ไปกดปลดล็อกด้วยคุณโอเคล็อกแล้ว
เอ้ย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  โอ้ยประคองรถเทียมากต้องไปซ้อมละ
คุณสรุปเมื่อกี้แบบมันได้ปะ หรือมันกิบ
ได้
โอ้โหเขินนะเนี่ยปกติไม่เล่นไงประเด็น
<laughs> ก็ใช่ไงผมก็เลยตกใจไงเว้ย คุณเล่นมุกพวกนี้ด้วยเหรอเนี่ย
กินมากับใครอ่ะ
ผมเอาของหนึ่งนะ <coughs> ฮัลโหลมังกรเออ
เฮียโอนตังให้เลขยี่สิบสี่
น้องเบฟ
พอดีผมติด
ได้ติดยี่สิบสี่เลขยี่สิบสี่เหรอเท่าไหร่
เอ่อไม่ผมติดบินอยู่ประมาณพันห้าครับ
ได้เดี๋ยวพี่โอนไปห้าพันติดตัวไว้
ขอขอบคุณมากครับ
ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ครับผม
อยู่ไหนอยู่สอนอกันใช่ไหม
เออไม่ตอนนี้เดี๋ยวผมมาเอารถที่แลนด์มาร์คแล้วเดี๋ยวผมรอแลนด์มาร์คก็ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันแลนด์มาร์คครับ
ครับ
ยี่สิบสี่เหรอยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ น้องเบฟทำอะไรอ่ะ
นัตตีอาวุธอยู่
อ๋อโอเคไอปลาฉลามใช่ไหม
ปิ้นติดแล้วนะทีเดียว
จริงเหรอทีเดียวเหรอ
ใช่
เฮ้ยคุ้มได้ทีเดียวคุ้ม คุ้มมาก
คุ้มมาก
เจ้าต้องเอาเอาอะไรอีกไหม
นายกเขาเอาสูตรเบบออกอีกแล้วอ่ะเขาเอาสูตรสีม่วงมาแทนตัวเลขเบบเฉยเลยเบบเข้ามาเป็นสูตรสีม่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ค่อยบอกเขาได้เพราะว่ามันมีคนใช้สีม่วงไปแน่เลย
ใช่มันก็เลยมาทับกับของน้องก็เลยไม่มีใส่ละ
โอเคก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเราไปเอาเหรียญเอาอะไรเปล่าอ่ะที่ตู้พี่เฉินมีนะจะใช้ไหมโอเคจะใช้บอกนะ
ได้ครับ
แล้วเบบมีปิดโตไหม
มีฮะ
ขอปล้นอันนึงนี่
เบบสวัสดีครับพี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับหนึ่งสองสาม โอเคพี่เฉินจะไปอะไรบ้างนะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเขาบอก
แต่เดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้ลูกหมวยอยู่กับเราพวกเราบ่อย
หรอ
ใช่ อิจฉานะ
เพราะว่าอยู่
หวานจริงๆเลยนะใช่แล้ว
อันนี้อยู่กับคุณเฉินเนาะ เดี๋ยวว่าจะไปนี่หน่อยโอเคซีโร่เจอกัน
เจอกันนะพี่
ครับ
พกไว้เลยของตีคนทั้งนั้น โอเคโปรเซสไม่ต้องหรอกเดี๋ยวไปลดเลยค่อยเก็บไปใช้
หวานนะหวานนะมีพงมีพุจ้าหมวยไปแล้วนะ
มาละ
ครับเจอกัน ไม่ใช่รถน้อง ค่ะ แล้วจะไปไหน
ไปไหนก็ได้ที่มีคุณกับผมอะ มาเล่นเดี๋ยวไปนี่ก่อนไปหาแก๊งผมที่แลนด์มาร์กก่อน
โอเค
ถ้าสรุปสูตรเอาเป็นสีม่วงเหรอ
อ้าว
หมายถึงว่านี่คือเอาสีนี้แน่นอนเลยเหรอไม่เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
คุณว่าเป็นไง
ก็โอเคนะก็ดูได้
<laughs> ก็ดูได้
ไม่คือมันแปลกตาเฉยๆไงไม่ไม่ค่อยเห็นคนใช้สีม่วงกันไง
ก็แบบสีอื่นมันมีคนใช้เยอะอะ
แต่สีม่วงมันก็ไม่แย่แต่หมายถึงว่าแค่มันแปลกตามันเป็นสีที่ไม่มีนี่ใช่ไหมมันเป็นมันเป็นสีทำเองปะ
ใช่ฮะ
อืมก็ว่าอยู่ว่าผมไม่เคยเห็น
คืออย่างชมพูมันก็มีคนใช้บ่อยแล้ว
ชมพูมีคนใช้ด้วยเหรอชมพูไม่มีนะ
ถ้าหมายถึงในเมืองนี้ไงถ้าในเมืองนี้มันไม่มีแต่เราในความรู้สึกเราว่ามัน ที่ไหนมันก็มีหรือเปล่า
หรอก็เลยน่าจะลองเหินเลยสิไม่ค่อยได้เหินนานแล้ว Control กับ Shift เหรอวะ ต้องซ้อมเหินหน่อยละ Control กับ Shift
เราแค่ไม่อยากเหมือนใครอ่ะก็เลยเอาสีม่วง
ไม่อยากเหมือนใครเหรอคุณก็เอาแขนไปข้างนึงเลยสิแบบบอกเขาว่าขอมีแขนข้างเดียวอ่ะ
ตลก
อ้าวไม่เหมือนใคร
คนนี้น่าโดนทุบจริงๆนะ
ไม่เหมือนใครนะเอาจริงๆไม่เหมือนใครจริง จริงคุณแปลกสุดในกลุ่มแน่นอน
สรุปเมื่อกี้เขินปะ
เขินที่ ผมไม่ค่อยเจอใครมาเล่นมุกอย่างนี้ใส่ผมไง
เอ้าเหรอ
แล้วยิ่งเจอคุณอยู่ดีโผล่มาเล่นมุกแบบนี้นะที่ปกติคุณคุณก็ขี้อายบิดม้วน ปิ้วปิ้วอยู่นั่นแหละ
คือแบบ
รวบรวมความกล้ามาเลย
ใช่ใช่ใช่
คือแบบว่ากินกระทิงแดงมาเลยใช่ป่ะแบบว่า
เออได้ละ เป็นไงสุดปะ
สุดยอดยอด น่ารักมาก
ปกติไม่ไม่ไม่ค่อยพูดแบบนี้แล้ว
จ้าเชื่อจ้า
จ้าจ้าเชื่อจ้า
ทะลึ่งทะลึ่ง
ทะลึ่งทะลึ่ง
มีสอบปลายภาคนะ ออกสอบอีกแล้วเหรออันนี้ออกสอบเหรอ
แล้วสรุปเรียกได้ไหม
อะไรนะ
เปล่า
ได้เรียกได้
อ้าวเหรอไม่เรียกดีกว่า
ก็ที่ผมรอคุณมาขอรอเอาคุณมาขอของผมอยู่
คุณเราเป็นผู้หญิงนะ
คุณผมเป็นผู้ชายนะ
คุณเราเป็นผู้หญิงนะ
เอ้าแล้วไงอุ้ยโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเดือดอ้าว
สวยอุ้มไปอุ้มไปนี่อุ้มนี่อุ้ม ไปปล้นที่อื่นใครก็ได้คนนึงเร็ว
อาสามสองหน่อยอาสามสอง
ไปมังกรแล้วพ่อเลี้ยงอ่ะสวัสดีครับแล้วพ่อเลี้ยงอ่ะ
เอ่อยืนรออยู่นานแล้วยังไม่เห็นมาผมก็เลยกลับมาเอารถก่อนเผื่อว่าจะเอารถกลับไปรับ
โอเค
ครับ
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับใครใครวะน่ะ
อ่าเขาลืมหลานอ่ะ
แบ็คครับลูกของเฮียแมว
อ๋อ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 
งอนงอน
เมื่อวานเมื่อวานเป็นคนคิดถึงเฮียด้วยนะ
ใช่เหรอใคร
ชื่ออะไรโกโก้เนี่ยแหละ
ใช่เหรออะไรเขาบอกอะไร
เปล่าเปล่านั่นน่ะนั่นน่ะไอตัวที่วิ่งอยู่น่ะน่ะ
อ๋อเดี๋ยวพี่คุยแล้วพี่คุยกับเขาเนี่ยแหละ
เออเขามีแกงหรือเปล่าไม่รู้แต่สี่ร้อยครับ
เมื่อก่อนบอกว่าเมื่อวานคุณคิดถึงผมมากเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยเฮียตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยแหละตัวนี้แหละเนี่ยตัวเนี้ยแหละ
ปิโก้
จ๋า
เมื่อก่อนบอกว่าคุณคุณคิดถึงผมเหรอเมื่อวาน
แล้วเขาบอกเขาบอกอะไรทำลูกทำลูกกับเฮียด้วยอะไรสักอย่างไม่รู้
คุณ
พี่มังกร
คุณจะข่มขืนผมแล้วเหรอ
อะไร
พี่มังกร
อ้าวเฮ้ยจบลงมาแล้ววะเรียบร้อยยืนเหม่อ เหม่อไม่รู้ที่เหม่อไม่รู้ที่โอ้โหสามทีไม่คิดเลย ชิบหายไม่เยือนแล้วชิบหายแล้วคุณหลบเร็วรอเดี๋ยวลูกหลง
จริงพี่ผิดตรงไหนพี่เป็นคนไม่
เรียบร้อยเลยตีไม่คิดไอ้ที่หลงโดนตีตั้งนานแม่งไม่คิดกูโดนทีเดียวกูคิดเลยถ้าเมื่อกี้เป็นกูกูคิดนะเต็มหัวเลย
เฮียเฮียใช่ไหมที่โดนขี้อ่ะ
ใช่จริงถ้าเมื่อกี้เป็นพี่พี่โดนขี้เลย นี่ดูไอ้หลงดูดิ อะไรของมันวะ ว้าไอ้เหี้ยทีถ้าเป็นกูโดนเมื่อกี้แต่เต็มเต็มเลยทีเดียวเลย
ว่า
โอ้หัวแข็งว่ะ เย็ดโด
นี่ขนาดต่อให้สองสองหมับ
มึงเชื่อไหมถ้าเมื่อกี้คนยืนเป็นกูอะทีเดียวเลยวิ่งมาทีเดียวเลย
ไอ้เก่า ปล่อยกูลงเอาไป
โทษทีพี่ชาย
ป๊อกเดียวเลย
มึงไม่อุ้มไหมเฮีย
เชี่ยเจ๋งว่ะ
รถขึ้นไปคันนึง
อุ้มไปโยนน้ำเหรอเอาไปโยนน้ำเหรอ
ไปดูปากกา
เชี่ยเจ๋งว่ะเดือดว่ะ
อะไรไม่ต้องมาชี้นะฮะชี้มือไม่ต้องมาชี้หน้า
เรียบร้อย
เดือดไวหลงกูจะเอาไปโยนน้ำเลยเหรอโยนน้ำลึกเหรอ
ชี้ยังมาชี้หน้าอีก
แค่ท่าหมอเฉย
เชี่ยตัดเงินเหรอ
อะไรไม่ต้องมาชี้หน้า
ป้าเดี๋ยวหนูมานะไปข้างนอกออกเมืองครับ
ครับ
อะไรเรา
ไอ้แก๊งมึงวันนี้อยู่ไม่ครบเหรอ
ชี้มาชี้มือ
อย่าว่าแต่แก๊งมึงเลยแก๊งกูกูกูมังกรอยู่สองคน
เฮ้ยผมเห็นนะเห็นอะไรมาเต็มเลยนะ
พ่อเลี้ยง
ไม่
ไม่ไม่น่าจะไปนี่มั้งไปธุระมั้งน่าจะนะเห็นตอนแรกมังกรบอกอยู่ด้วยกันแต่ว่าน่าจะไปธุระแล้วมั้ง
น้าพาไปจกปูน ผมโดนหลุมดำดูดน้าเล่นไม่รอผมเลย เข้ามาโดนตำรวจจับซะ
เหี้ยชีวิต เมื่อก่อนพี่ว่าชวนไปล่าอยู่
ได้ครับแต่เมื่อวานผมตีเขาอยู่นะ
ตีตีไปเรื่อยเออตีไปเรื่อยเขาจะสู้ไม่สู้เรื่องของเขาจนกว่าเขาจะมาเคลียร์เขาเคลียร์เมื่อไหร่ค่อยว่ากัน
ครับ
เดี๋ยวพี่บอกให้หยุดแล้วหยุดรอเขามาเคลียร์
เห็นคนสลบไหมคะ
อ๋อคนสลบมีคนโดนลากศพไปแล้วครับ
อ๋อโอเคค่ะ
ไม่ไม่แต่เคลียร์เคลียร์เรื่องนี้ก่อนไหมอะไรเมื่อวานอะเคลียร์ก่อนดิอะไรเมื่อวานอะไรลูกๆอะอะไรทำอะไรลูก
ไม่ๆหนูไม่ได้พูดอะไรเลยพี่มังกร
คุณจะช่วยผมทำลูกเหรอ
ไม่ใช่ค่ะคุณคุณจะเชื่อเรา
ลามกจกกระเปดมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าถามเฮียเฮียจะเชื่อใครพี่ไม่เคยโกหกเฮียนะพี่ไม่เคยโกหกเฮียนะสักครั้งนะ
มังกรมังกรไม่เคยโกหกผมนะ
แล้วเราเคยโกหกคุณไหม
คุณไม่โกหกแต่ว่าคุณขี้อายคุณไม่กล้าพูดกับผมตรงๆขนาดคุณชอบคุณยังหลอกผมไปยืนเนียนๆแล้วคุณก็นัวผมเลย
โอ้โหคุณ เราไม่ได้พูดค่ะเราบอกว่าเราอยากมีป๊าป๊า เราตามหาป๊าป๊าอยู่เราบอกแบบนี้
ตอนแรกเขาจะเอาผมไปเป็นป๊าป๊าเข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 าจะขอเป็นลูกบุญธรรมผมผมบอกเดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ไม่ไม่ค่อยดีนะแหม
เออเดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติดนะ
บอกแล้วหนูอยากมีป๊าป๊าไม่ได้บอกว่าอยากจะทำลูกเลยพี่มังกร
ไม่ไอ้คำว่าทำลูกเราลั่นเราลั่นนะเราลั่นนะเราลั่นนะ
พี่
ไม่คุณอยากให้ผมเป็นเป็นป๊าป๊าแล้วคุณเป็นหม่าม้าไหม
เออ
อยากไหม ไหนตอบสิ
ไม่ค่ะ
อยากให้ผมเป็นป๊าป๊าแล้วคุณเป็นหม่าม้าไหม
ไม่ค่ะ
เอาเหรอไม่เลยจ้า
เออเอียเดี๋ยวผมไปยืนรอตรงนู้นก่อนเดี๋ยวเบาหวานขึ้นตาว่ะ เบาหวานขึ้นตา
คุณพี่มังกรแกล้งอย่าไปเชื่อนะเราไม่ได้พูด
ผมเชื่อ ต้องไปนอนโรงพยาบาลอีกแล้วเนี่ยคุณเบิกรถมาสิ
รถอะไรน่ะรถเราอยู่
ไม่เอาดิรถมาก่อนก็ได้มาก่อนไปโรงพยาบาลกันพี่ไปโรงพยาบาล
ครับมาครับ
เดี๋ยวพ่อเลี้ยงมาเขาคงโทรมาแหละมั้ง
อ่าถ้าพ่อเลี้ยงมาน่าจะอยู่หน้าโรงพยาบาลครับ
เหรอโอเค
ครับ
เดี๋ยวพี่พิมพ์ไว้
ขับเลยฮะคนขับรถ
สงสัยไม่อยู่แน่เลย
คุณ มิโกะ
ค่ะ
นี่มิโกะเห็นเฮียผมเป็นคนขับรถเหรอ ต่อให้หน้าเฮียผมจะเหมือนจะขับคนขับแท็กซี่เท่าไหร่ก็ตามแต่เถอะ
อันนี้เราไม่ได้พูดนะ
จะดีอยู่แล้ว
พี่มังกรพูด
พี่เขาฆ่ากูจะดีอยู่แล้วเมื่อกี้
อ๋อ
มังกรแล้วขับรถไปเติมน้ำมันเลยนะ
อ๋อเพิ่งเพิ่งเบิกมาครับเฮีย
อ๋อ ก็ว่าประหยัดเหลือเกินนะ
เฮียไปลงมาก่อนแล้วแต่ผมเอากลับมาเติมเอง
เอ็ดโดไอหลงบับยับเลยว่ะ โนโตหรือโนฝีมือว่ะ เชียโคตรเดือดเลยว่ะ เอ้าไม่เป็นไรพี่เติมให้ก็ได้
เติมแล้วเติมแล้ว
โอเคโอเค
โอเคโอเค
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
อ่าเช็คกระจกได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเช็ดเราเอาแค่ธรรมดาพอเติมน้ำมันอย่างเดียวพอ
อ๋อครับมาก
โอเคโอเค
สรุปเป็นเด็กปั๊มเหรอสรุปคือเป็นเด็กปั๊ม
อาชีพเสริม เรียบร้อยครับ
คุณ
ไป
ป๊าป๊าขึ้นรถ
เล็กที่รักดีกว่าเล็กที่รักก็ได้นะน้ำมันไม่ขึ้นมาก่อน
อ่าเรียบร้อย
บอกแล้วว่าต้องพี่เติม บอกให้เรียกที่รักไง
ป๊าป๊าเฉิน
ทะลึ่งทะลึ่ง
ประมาณว่าเรียกเรียกป๊าป๊าไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่วังกร ใจเย็นนะ
อยากมีลูกสักกี่คนคุณ
นะ
สิบเอ็ดไหมสิบเอ็ดไหม หลังจากเราคบกันเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวไม่กี่วันก็แต่งงานเลยแล้วก็เดี๋ยวมีลูกเลย
ไม่ของผมยังยี่สิบของผมยังสิบสองเลยเฮียต้องมากกว่าผมดิ
เอาไหมเอาเอาเอาตั้งสามสิบสองไหมล่ะ เผื่อทำสามแก๊งไปเลย
โอ้โห
เอาไหม
ขยันขนาดนั้นเลยเหรอ
ขยายสาขาไหม
ขยันขนาดนั้นเลยเหรอ
เรียกใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ใส่แม่งเลยสัส